นะคะ ข่าวนี้ผ่านไปยังไม่พอนะคะ ยังมีเรื่องเกี่ยวกับใครที่ชื่นชอบมือถือ Galaxy Note นะ ต้องบอกว่า Galaxy Note สิบ ในสหรัฐได้เริ่มอัปเดต One ยู ไอ สามจุดศูนย์ ที่มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด แล้วนะคะ เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ มีรายงานจาก Android Authority นะคะ ว่าหลังจากที่ Samsung ปล่อยอัปเดต One ยู ไอ สามจุดศูนย์ หรือ Android สิบเอ็ด นะคะ ให้กับ Galaxy Note ยี่สิบ และ ยี่สิบ เอฟ อี ในเดือนธันวาคมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ Galaxy Note สิบ ก็เริ่มได้อัปเดตเป็น One ยู ไอ สามจุดศูนย์ ที่มาพร้อม Android สิบเอ็ด แล้วเช่นกันค่ะ โดยผู้ใช้ที่ได้รับกลุ่มแรกต้องบอกเป็นผู้ใช้ Note สิบ ของค่ายมือถือ Verizon นะคะ และคาดว่าผู้ใช้มือถือค่ายอื่นหรือแบบ Unlock น่าจะได้การอัปเดตเช่นกันในไม่ช้า และผู้ที่ใช้ Note สิบ Plus ก็น่าจะได้รับการอัปเดตในเวลาใกล้เคียงกัน ส่วนในบ้านเราก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่งเนาะนะคะ นับว่าเป็น Android เวอร์ชันที่ สอง ที่ Galaxy Note สิบ ได้รับการอัปเดตหลังเปิดตัวด้วย Android เก้า และถ้าเกิดเป็นไปตามที่ Samsung เคยสัญญาไว้ว่าอุปกรณ์ Galaxy ส่วนใหญ่จะได้รับการอัปเดต Android อย่างน้อย สาม เวอร์ชันนะคะ Galaxy Note สิบ และ Note สิบ Plus จะยังได้อัปเดตเป็น Android สิบสอง อยู่นั่นเองนะคะ โอ้โห ก็เรียกว่าสาย Android รอตั้งตาคอยอยู่นะ อ่ะ